ฤดูกาลของมันป่านะครับ ต้นนี้นะครับ มันหัวช้างหรือว่ามันเลือดนกนะครับ ชื่อเขาเรียกกันว่ามันเลือดนกนะครับ สีมันจะเป็นสีม่วงๆนะ มันหอมเขาก็เรียกกันนะครับ บางพื้นที่ บางพื้นที่ก็เรียกมันมือเสือสีม่วงนะครับ ปลูกอยู่ใต้โคนต้นมะค่าโมงนะครับ เง่านี้นะครับ อายุสองปีนะครับ ปลูกเมื่อปีก่อนนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้ขุดนะครับ ที่สวนเนี่ยเคยปลูกแบบสามปีสี่ปีนะครับ เง่าใหญ่ๆเนี่ยโตได้แบบสามสิบกว่ากิโลเลยนะครับ เง่านี้ก็น่าจะได้สัก ห้า หก เจ็ดกิโลไหมหรืออาจจะสิบกิโลต้องลองขุดมาดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใหญ่มากสักขนาดไหนนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับถึงฤดูกาลของมันป่าแล้ว มันชนิดนี้ก็ใช้ทำของหวานบวดมันนะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อย สีสวยเลยนะครับ หัวสุดท้ายของเง่านี้นะครับ นี่ประมาณสักสามกิโลกว่าได้นะ โอ้ ได้หลายหัวเลยนะครับ เง่านี้เง่าเดียว อายุสองปีนะครับนี่ครับ น่าจะเกือบเกือบสิบแต่คงไม่ถึงสิบนะครับ ถ้าเง่านี้ไว้อีกปีหนึ่งเป็นปีหน้าครับ โอ้โห เฉียดยี่สิบกิโลแน่นอนนะครับ คือเขาจะโตไปเรื่อย แล้วก็หัวเดิมเขาจะแห้งเหี่ยวไปนะ ไอ้ตัวนี้หัวเดิมเขา หัวเดิม แห้งเหี่ยวไป สร้างหัวใหม่นะครับ แต่ละปี